สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้โปรยปลายมาให้นิดนึงค่ะ ฝนตกมาให้นิดนึงค่ะ พอใบไม้พอเปียกๆดินก็ยังไม่เปียกเลยค่ะ อันนี้เป็น มะม่วงที่ตากแห้งแล้วเนาะป้าบัวก็แกะนี่ตากใส่ผ้ายางค่ะเนี่ยค่ะ ก็มาม้วนค่ะม้วนแล้วก็วันนี้ตากแดดอีกรอบนึงแล้วก็ตอนเย็นก็จะเก็บใส่กระปุกค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตากเมื่อวานค่ะ ตากเมื่อวาน ก็มาตากต่ออีกรอบนึงเนาะเนี่ยค่ะ มะม่วงป้าบัวทำไมเป็นแบบนี้ก็คือเป็นมะม่วงมหาชนก คือเขาสุกครึ่งลูกเนาะสุกครึ่งลูกอีกครึ่งลูกก็เป็นมันๆเนี่ยค่ะเราปั่นมันไม่ละเอียดค่ะ ก็กวนเนาะแล้วก็มาตากก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะมี ขี้ไฟบ้างเนาะที่เขาเผาป่าเผาฟางอะไรนั่นก็จะปลิวลอยมา แต่แมงวันนี่ไม่มีค่ะ แมงวันนี่ไม่มีแน่นอน เนี่ยค่ะ กวนสองหม้อ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่เนาะอันนี้แต่ก็ไม่เป็นไร เราทำกินเองค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ป้าบัวทำเป็นแผ่นๆตากใส่ผ้ายาง ตากใส่อันนี้ มันก็จะมีหนามีบางลอกยากค่ะ ลอกยากเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ สองแดดแล้วอันนี้ก็ลอกได้แล้วนี่ ลอกได้แล้ว เดี๋ยวป้าบัวจะลอกเนี่ยค่ะ อันนี้กวนหม้อเดียวกัน กวนหม้อเดียวกัน นะคะ วันนี้ก็ลอกมะม่วงตาก ม้วนแบบนี้ตากไว้เนาะแล้วก็อันนู้นตากแล้วป้าบัวก็จะปอกมะม่วงกวนค่ะ กวนอีกหม้อนึง เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็พามาดูมะม่วงค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ยาย